สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้เกจะพาพี่น้องมาเบิ่งสวนสัตว์ สวนสัตว์น้ำที่จังหวัดหนองคายนะคะ นี่ค่ะ
ให้นำอาหารและเครื่องดื่มเข้าไปด้านใน
ให้นำไปเลยค่ะ มาพี่น้อง อันนี้ทะเล ปลาทะเลทั่วไป อันนี้ทะเลทั่วไป ใช่เหรอ เอามันทะลุกันบ่ คือว่ามีปลา อันนี้คือพวกปลาทะเลทั่วไป ปลาช้างตะเภา นี่ตัวเดียวนี่บ่ อันนี้คือปลาสลิด
ปลาเค็งมาทั้ง
อิหยังก่อ
ปลาเค็ง
ปลาเค็ง แต่ปลาสลิด
มีปลาหยุดบ่ โอ้ ชอบชอบ
อันนี้เขาเอิ้นปลาหยังเนี่ย
จะต้องบอก
ใส่ปลาฉลาม โอ้ย ฟังโพน ฉลามน้อย เอาพี่ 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 เอาพี่น้อง ปลาฉลาม ว้าว คนเริ่มเยอะแล้วนะคะ ปลาฉลามพี่น้อง ปลาฉลาม ปลาฉลาม อันนี้คือปลาพิงเกอร์ ปลาพิงเกอร์ ส่วนตัวนี้คือปลาการ์ตูนส้มขาว โอ้ งามพี่น้อง สีม่วงก็มี สีม่วงก็มี ว้าย อันนี้ปลาอีหยังเนี่ย อันนี้ปลาอีหยังเนี่ย เอา คือปลาปลอมแท้ คือปลาปลอมแท้ สร้อยมา หางกระสร้อย
อันนี้ปลายังนี่
ปลาเวียน
ปลาน้ำมันเฮาแม่ ปลาสูด ปลาหยัง ปลาเฮาหยังบ่นี่ ตัวใหญ่ๆ เนาะ ปลาขี้คร้าน
นี่หอดปลาขี้คร้าน ปลานอนเว็น สวยงามมากค่ะ
โอ้ ปลา
อันนี้ปลาสวาด
สลาด
สลาด ปลาสลาด
ปลาบ่ปึก นี่เด้ นี่เด้ เห็นบ่นี่ ท้องถิ่น ปลาตอง เห็นบ่นี่ ปลาตองบ้านเฮาเด้เนาะ
ปลาตองนา เขาเอิ้นปลาหลาด
ลาดเหนียว
หลาด อันนี้ปลาหยังเนี่ย
ปลาสะตือ ที่จะปลาตองเนาะ
ปลาสะตือ
สือตือตองแหล่ ตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่
มันเป็นปลาน้ำจืดหรือน้ำทะเลวะ ใช่
ปลากาย
ที่เขาเฮ็ดอันว่า
เฮ็ดปลาอัน
ทอดมัน
มันนอนเว็น
ปลาซิวอ้าว เปิดข้างใน ปลาซิวอ้าว
อ่านชื่อด้วย
ปลาล่องไม้ตัด ชื่อท้องถิ่นเรียกว่าปลาข้างลาย ตัวน้อยคือปลาซิวอ้าวเหรอพี่น้อง น้อย
ตะมกแซ่บบ่ มันเป็นปลาน้ำโขง
ปลากระพงบ่เลยโอ้ ข้างในน้ำดำ
มีตู้
ตัวนึง นี่ตัวนึง
ตู้น้อยๆ โตเนาะ
แต่ยังละหน่อยตัว อุ๊ย แต่ยังแต่ตัวถือมันปลายังไง
ปลากระพงลาย อุ๊ย ยิ้มด้วยเด้
แต่ย่านเนี่ยมันเป็นยังอยู่นี่มันเป็นยังไง ตำตู้บ่
ปลากระโฮ
ที่เขาไปเฮ็ดอาหารเฮ็ดให้กินบ่ ปลากระโฮ ต้มยำปลากระโฮ
มาพอ
พอง
พี่น้อง
พอง พอง
ต่อมาก็จะเป็น
ปลายี่สก
ปลายี่สก
โอ้ ยี่สกไทยหรือปลายี่สก
ตู้ไล่ข้างในข้างนอกเนี่ย ไม่เห็นตัว
ตัวใหญ่
ยี่สก
ว่าอยู่นั่นกระจกขยายได้ทั้งเราบอกเนาะ มันไม่ได้ตัวใหญ่เลย
ฮะ
ปลาบ้า
ปลาบ้า ปลาบ้า อีตาบ้า อีตาบ้ามันนะ ปลากระทิงไฟเอาขึ้นไปทั้งสั้น
ปลาไหลเนาะ ปลายังกบปลาเท่ามันปลา ปลากดปลายังไง
ปลากระทิงไฟ
ตัวไล่ๆไหมปลาลาดป่ะ
พุ่นพุ่นปลาดหมวดหวนสอดพุ่นอ่ะ
อีบ้าคนละโต
ตัวเดียวกัน
นี่เดี๋ยวหัวมัน
ที่
โอ้ไปอีนี่
ว่ามันขุนว่าพี่
มันคือเง่าใช่
นั่นเลียว
ตัวไง วานพญานาค
อันนี้อะไรเนี่ย ปลากดแก้ว ปลากดแก้วค่ะ
มันนี่แม่ปลา
อันนี้อย่างนี้ปลากด
ปรากฏบานเท่าด้วยนี่
ปลากดเหลืองปลาด
เนาะ
ตู้นี่หลายก็มูเพราะมันหาไง
เพื่อนเนาะตั้งเจือไป กระจกสองสั่นตัวนี้ ดุกดิกดุกดิกดุกดิก
ดุกดิก
ดุกดิก
มัด
ปลาตัวแก
ตัวเป็นไง
ปลาเข้า
ปลาเข้าโอ้สำคัญหมดเนี่ยนี่
ปลาอย่างปลาอีทุก
โอ้ตัวเป็นไงพี่น้อง
คือบ่เคยเห็น
หางสอยมาเหรอ สองตัว สองตัว
พ่อกับแม่เลย
พ่อกับแม่
อันเดียวกันมั้งเนี่ย
อันนี้ปลาเข้าขาว
อันนี้ปลาเข้ายังไงปลาเข้าดำอันนี้ปลาเข้าขาว
อันนี้ปลาเข้าขาวโอ้กระจกมันเหมือดพี่น้อง อันนี้ปลาชะโอนใช่ละตัวปลา โอ้ยเนาะ
ตัวมันเหมือน
ตัวน้อยๆนึง อันนี้ปลาน้ำเงิน
ปลาเสียบไม่เนี่ยพี่น้อง
ปลาเนื้ออ่อน
ปลาเสียบบ้านเฮาแม่ เอาไปปิ้งก็ไปหมกเนาะ
เบิ่งต่อไปค่ะ เออ
ตกใจกูที่สุดโคตร
ปัดเป็นอุโมงค์ข้างล่างตัวนี้เขาต้องลงไปได้นี่ จะเป็นข้างล่างค่ะ เป็นข้างล่างเขาจะมีรากไม้เหมือนจริงเลยนะคะ เหมือนของจริงเลยนะคะ อันจะเป็นปลา เอียงเดี๋ยวเขาลงไปเบิ่งค่ะ อุ้ยพี่น้องค่ะ บ้านเขาเอิ้นปลาหยังก็เฮ้อ ปลาขาวบ่ นี่คือปลานิล ปลานิลบ่พี่น้อง เดี๋ยวก็บ่ได้อ่านชื่อ อุ้ยปลาอะไรตัวขาวๆ ปลาอะไรตัวขาวๆ หัวมันเห็นสันพี่น้อง ปลาตะเพียนทอง แล้วก็ปลาแรด ปลาแรดเขียว ปลาเกาะ อันนี้จะเป็นปลาบึก ปลาบึก พี่น้อง นี่ปลา ปลาหยังเหลืองสั่น คือว่าก้อนหิน เป็นอุโมงค์แล้วค่ะ ว้าว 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 มาถ่ายรูปให้เนี่ย วัด โอ้ นี่คือครีบปลา ปลาบึกค่ะ ปลาบึก
เจ้าเชื่อเรื่องพญานาคบ่ เชื่อ โอ้ เสียงลงแล้ว ดูข้างล่าง
ปลาบึกค่ะพี่น้อง ปลาบึกไงนะคะพี่น้อง โอ้ย เขามีนักประดำน้ำเนี่ย แสดงโชว์ใต้น้ำ
งดโชว์ชั่วคราว เอาพี่ อันนี้อยู่ไสเนี่ย มันสิอยู่ไส
อยู่นี่บ่ ปาดพุ่นน่ะ อันนี้ห้ามจับ ปลาตะเพียน ปลากา โอ้ ปลามันคืออีเขียแต่พี่น้อง วันนี้มันไม่มีอะไรนะคะ คือจังซี่เลยค่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ยังอ่ะพี่น้อง ปลาสะพัดทอง เอิ้นว่าปลาลายเสือ ปลากดลายเสือ อื้อ ตัวใหญ่ให้ เดี๋ยวพาพี่น้องจับ อันนี้ของ เฮ้ย ของแท้บ่นี่ พี่หมวด ของแท้เด้นี่ ของแท้
โอเค ไป
ของแท้เลยเนี่ย อู้กินได้หมดบ้านเลยเด้นี่
ผู้ใดมาเบิ่งกัน สวนสัตว์น้ำอยู่หนองคายเบิ่งป่าเป็นไงคนเอาว่าไป
ไงครับ
นี่บ่เนี่ย
จ้าเฮาออกไป ค่ะขอบคุณพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวกีพาพี่น้องย่างไปเรื่อยๆนะคะ
สวนสัตว์น้ำ